เขาเรียกแล้วไป
นี่นะครับผมก็จะเป็นบรรยากาศนะครับผมนะที่ วัดอรุณนะครับ ตอนนี้ก็จะเริ่มทำการ ทำความสะอาดแล้วนะครับผมนี่ครับ ส่วนตรงนี้ก็จะมีการแจกน้ำนะครับผมนะ นี่ครับจะเป็นน้ำสานะครับผมนะ นี่นะครับผมนะคือ บรรยากาศล่าสุดเวลา5 โมงนะครับผมที่วัดอรุณนะวันนี้ก็จะมีขบวนเรือ พิธีด้วยนะครับผม นี่ครับ ก็จะเตรียมนะครับผมนะ นี่ครับ นี่คือบรรยากาศที่ ตรง แจกน้ำนะครับผมนะ ก็รอไม้กวาดอยู่นะครับผมไม้กวาดไม่พอนะครับคนเยอะนะ สวัสดีครับสบายดีพี่น้องสองฝั่งไทยลาวด้วยครับเด้อตอนนี้ต้อมกาอยู่ที่วัดอรุณนั่นเองนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นวันที่15นะครับผมนะ เวลา5 โมงนะครับ วันนี้เขาก็จะมีการทำความสะอาดนะครับผม ทำความสะอาดบริเวณ วัดอรุณหรือว่าบริเวณพระปรางนะครับผมนะวันนี้นะ วันนี้ต้อมกาจะพาทุกคนมาชมบรรยากาศนะครับผมก่อนที่ การทำความสะอาดจะเริ่มขึ้นนะครับผมนะ น่าจะเริ่มประมาณ6 โมงนะครับต้อมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับผม นี่ครับ ก็จะมีเจ้าหน้าที่นะครับผมนะ นำไม้กวาดเข้ามาแล้วนะครับผม วันนี้คนน่าจะเยอะนะครับนี่ครับอันนี้ก็เป็น บรรยากาศนักท่องเที่ยวกำลังเดินทางเข้ามานะครับผม ก็จะมีนักท่องเที่ยวที่ช่วยทำความสะอาดด้วยนะครับผมร่วมทำบุญนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปชมบรรยากาศข้างในก่อนนะครับผมนะ ครับ ความสวยงามนะครับผม ว้าว ครับ นี่เลยครับผมนะบรรยากาศ ก่อนที่จะเริ่มทำความสะอาดนะครับผมนะ วันนี้ต้อมก็จะมาอัปเดตนะครับผมนะการทำความสะอาดนะครับ ต้อมก็ว่าจะมา ตั้งนานแล้วนะครับผมนะแต่ว่าวันนี้ เลิกงานเร็วนะครับผมก็เลยมานะครับ นี่ครับก็จะมีนักท่องเที่ยวนะครับผมนำมาใส่ชุดไทยกันนะครับ นี่ด้านนี้ครับผม ด้านนอกก็จะมี การตั้งเต็นท์นะครับผมแล้วก็จะมีน้ำแจกนะครับผมคนที่มาร่วมทำบุญนะครับผม ก็จะมีนะครับข้างนอกก็จะ เตรียมไม้กวาดเรียบร้อยนะครับผมนะข้างนอกนะ ก็เตรียมก็จะ ทำการทำความสะอาดนะครับผม
เขาเรียกแล้วไป
นี่นะครับผมก็จะเป็นบรรยากาศนะครับผมนะที่ วัดอรุณนะครับ ตอนนี้ก็จะเริ่มทำการ ทำความสะอาดแล้วนะครับผมนี่ครับ ส่วนตรงนี้ก็จะมีการแจกน้ำนะครับผมนะ นี่ครับจะเป็นน้ำชานะครับผมนะ นี่นะครับผมนะคือ บรรยากาศล่าสุดเวลา 5 โมงนะครับผมที่วัดอรุณนะวันนี้ก็จะมีขบวนเรือ พิธีด้วยนะครับผม นี่ครับ ก็จะเตรียมนะครับผมนะ นี่ครับ นี่คือบรรยากาศที่ ตรง แจกน้ำนะครับผมนะ ก็รอไม้กวาดอยู่นะครับผมไม้กวาดไม่พอนะครับคนเยอะนะ ครับ ก็จะเป็นการร่วมทำบุญนะครับผมนะนี่
ไม่ได้นี่หน้ายักษ์ก็ต้องล้างนี่เส้นเสด็จ ไปนู่นอีกแล้ว
นี่นะครับผมนะความสามัคคีของคนไทยนะครับ ความสามัคคีของคนไทยนะครับผมมาร่วมทำความสะอาดนะครับเริ่มทำความสะอาด บริเวณ หน้าพระปรางนะครับผม นี่ครับ ตรงนี้ก็จะเป็นจุดที่ รับน้ำนะครับผมนะรับน้ำรับเครื่องดื่มนะครับ นี่ครับผม ก็รอไม้กวาดอยู่นะครับ เขาก็จะ เริ่มแล้วนะครับผมนะตอนนี้ก็ รออยู่นะครับผม นี่นะครับผมคือบรรยากาศที่วัดอรุณนะครับ ก็จะมีการทำความสะอาดนะครับผมนะวันนี้นะนี่ไม้กวาดมานะครับผม นี่ครับตรงนี้ก็สามารถเข้าไปรับน้ำได้นะครับผมนะ เขาก็จะเริ่ม จะทำความสะอาดกันนะครับผมนะ
ตอนนี้เรือยังไม่ เดี๋ยวเราไปนู่น
ตรงนี้ก็จะเป็นจุดที่รับน้ำนะครับผมนะนี่ครับ
เดี๋ยวไปรวมตัวกันอยู่ตรงนู้นไม้กวาดเราไม่พอ
นี่ครับผมก็เริ่มไปนะครับ
ล้างห้องน้ำเขานำไปแล้วเขาไปทางไหนแล้ว ห้องน้ำอยู่ทางนู้นก็มี
เดี๋ยวเราเข้าไปชม การทำความสะอาดด้านในนะครับผม นี่ครับผมการร่วมแรงร่วมใจนะครับผมนะคนไทยนะครับ
คืออยากจะทำความเข้าใจกับญาติโยมก็คือ วัดอรุณนะครับหน้าวัดหลังวัดไม่เหมือนกันก็คือหน้าวัดเนี่ยจะให้ยึดตรงฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยาเขาเรียกหน้าวัด ถ้าเป็นตรงฝั่งถนนเขาเรียกหลังวัดนะครับ เพราะฉะนั้น ใช่ครับ เขาบอกว่าอยู่หลังวัดก็คือรอกันที่หน้าวัด
นี่ครับก็ยังรออีกกลุ่มหนึ่งนะครับผมนะกลุ่มตรงที่มาทีหลังนะครับผมก็จะรอเข้าไปพร้อมกันนะครับ นี่ครับผม วันนี้ก็จะเห็นนักท่องเที่ยวอยู่นะครับผมนะมาทำความสะอาดร่วมทำบุญนะครับผม
ใช่และอันนี้เขาอันนี้เกียรติยาวถึงลานจอดรถ หลังลานจอด
นี่ครับผมตรงนี้นะ ก็สามารถมารับ ของกินได้นะครับผมนะคนที่มาช่วยทาน มาช่วยการทำบุญนะครับผม ครับ
มาค่ะกฐินหลวงจ้า ในหลวงนะเนี่ย
นี่ครับ
มาจ้ามาจ้ากฐินหลวงนะวัดนะจ้า
รออีกแป๊บหนึ่งนะครับผมแล้วก็จะเริ่มแล้วนะครับเพราะว่ากำลัง ต่อท่อขึ้นมาแล้วนะครับผมนะ ต่อท่อน้ำนะครับ แต่จุดนี้ก็จะเป็นจุดที่รับน้ำแล้วก็รับเครื่อง ทานเล่นนะครับผมพวกขนมนะครับผมนะ นี่ครับผมจุดนี้ก็จะเป็นจุดรวมพลนะครับผมนะ นี่ครับ กองทัพต้องเดินด้วยท้องนะครับผมนะ เขาก็จะมารับขนมแล้วก็น้ำดื่มตรงจุดนี้นะครับผม ครับ
เขาเอาไม้กวาดมาแจกตอนไหน น้องเดี๋ยวเขาจะเอาไม้กวาดมาแจกใช่ไหม ไม่เคยเห็นป่ะ ไม่เคยเห็น
นี่นะครับผมนะครับก็เริ่มจากฝั่งนี้นะครับผมนะ
ประมาณ 10 โมงก็ได้
จากฝั่งด้านนี้นะครับผมเดี๋ยวเราก็จะ พาไปอัปเดตไปชมบรรยากาศนะครับผมนะ พี่ๆคนไหนที่ไม่ได้มาก็ มาชมคลิปต้อมไลน์นะครับผมมาอนุโมทนาบุญ ร่วมกันนะครับ นี่ครับผม ไม้กวาดนี้ <laughs> ต้องมีนะครับผมนะนักท่องเที่ยวต่างชาติก็มาร่วมทำบุญด้วยนะครับผมแล้วก็เห็นอยู่หลายท่านอยู่นะครับ ก็เห็นอยู่หลายท่านอยู่นะครับผมนะถือไม้กวาดนะครับผม นี่ครับผมก็จะเริ่มจากจุดนี้นะครับ ก็กลับมาเริ่มจากจุดนี้ด้วยนะครับผม นี่ครับ
สวยจังเนาะ เพราะว่าเรือยังไม่ต่ำ ขึ้นมาไม่ได้ น้ำก็
นี่นะครับผมเขาก็จะ รอน้ำอยู่นะครับผม นี่ เขาก็จะถือไม้กวาดเตรียมรอเลยนะครับ การทำความสะอาดนะครับผมนะ นี่ครับผมน้ำก็กำลังจะมานะครับ <laughs> นี่ครับผู้คนก็กำลังหลั่งไหลกันเข้ามานะครับผม